เติม ถ้ามุมตำรวจเนี่ยบอกว่าตอนนี้ การขยายผลไปถึงสามีของนานาก็คือคุณเวไทเทเนียมใช่ไหม
ค่ะคุณปริญญานะคะ
ข้อที่หนึ่ง ท่านผู้กำกับการ4บกปสพันตำรวจเอกจำนัน จันเทศท่านบอก เอาประเด็นนี้เนี่ยมันจะมีอยู่2ข้อข้อที่หนึ่ง ที่นานาถูกดำเนินคดีอยู่ในขณะนี้ จะมีเกี่ยวพันไปถึงสามีหรือไม่ประการใดอันนี้ข้อที่หนึ่ง กับข้อที่สอง ยังจะต้องตรวจสอบต่อไปเพิ่มเติมอีกว่ามีเรื่องอื่นอีกไหม ขณะที่แหล่งข่าวเมื่อวานนี้บอก ล่าสุด มันมีอีกเคสหนึ่ง นอกเหนือจากการขยายผลว่ากรณีของนานาซึ่งมีผู้เสียหายขณะนี้มากกว่า17รายแล้ว
คุณเวเกี่ยวข้องหรือเปล่า
เป็นการหลอกใน4รูปแบบ ความเสียหายมากกว่า195ล้าน
ค่ะ
คุณเวเกี่ยวข้องไหม
อันนี้เรื่องแรก
เรื่องที่สองใหม่ล่าสุด ก็คือ มีผู้เสียหายรายหนึ่งเข้าแจ้งความให้ดำเนินคดีกับคุณเวคือปริญญาในความผิดฐานฉ้อโกง
หลังถูกคุณปริญญาหรือคุณเวหลอกให้นำเงินไปร่วมลงทุนเทรดหุ้นจนสูญเงินรวมกว่า50ล้านบาท
อันนี้แจ้งความตัวสามีคุณนานาเลยนะ
ว่าคุณเวเนี่ยแหละค่ะหลอกให้เอาเงินไปร่วมลงทุนเทรดหุ้นเสียหาย50ล้านบาท
ผู้เสียหายให้ปากคำว่าไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้
คุณเวหรือว่าคุณปริญญาเนี่ยได้ติดต่อชักชวนให้นำเงินมาร่วมลงทุนเทรดหุ้นกับนักธุรกิจชื่อดังรายหนึ่งในลักษณะของการลงทุนโดยผ่านที่คุณเวเป็นคนกลางอ้างว่านักธุรกิจคนนี้มีความเชี่ยวชาญในการเทรดหุ้นทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำในระยะเวลาไม่นานผู้เสียหายบอกว่าด้วยความหลงเชื่อและไว้ใจตัดสินใจนำเงินร่วมลงทุนผ่านคุณเวหรือคุณปริญญากว่า50ล้านบาท
ซึ่ง
ต่อมาเริ่มสังเกตพบความผิดปกติเริ่มระแคะระคายเรื่องพฤติกรรมของคุณนานาค่ะก็เลยเริ่มเกิดความไม่สบายใจ
เลยติดต่อส่วนตัวไปถามนักธุรกิจชื่อดังที่คุณเวเอามาอ้างอิงที่ว่านี้
ถึงทราบว่าที่จริงแล้วไม่มีการลงทุนเทรดหุ้นอยู่จริง
อันนี้มันจะคล้ายกับนานาตอนที่เรื่องแดงออกมาเนี่ย
หนึ่งในรูปแบบที่ตำรวจบอกว่าคุณนานาใช้หลอกอะค่ะก็คืออ้างนักธุรกิจคนหนึ่งว่าไปลงทุนเทรดหุ้นแล้วนักธุรกิจคนนี้เขาก็บอกว่าเขาไม่ทราบเรื่องและเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการลงทุนเทรดหุ้นที่ว่านี้
แหล่งข่าวซึ่งเดี๋ยวอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับตัวสามีคุณนานา เรื่องทั้งหมดเนี่ยลักษณะผู้เสียหายบอกมันเป็นการจัดฉากสร้างเรื่องขึ้นมา เพียงคนเดียว
ด้วยคุณเวปริญญาเนี่ยเพียงคนเดียว
เอาชื่อนักธุรกิจชื่อดังคนนี้มาแอบอ้างเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ
ก็เลยทำให้ผู้เสียหายมั่นใจว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นการกุเรื่องขึ้นมาเพื่อหลอกลวงเงินแน่นอน
เอาหลักฐานมาส่งมอบตำรวจแล้วหนึ่งสลิปการโอนเงินตรงเข้าบัญชีของคุณปริญญาหรือคุณเว
แล้วก็แชทข้อความสนทนาต่างๆ
อ้าวของ นี่ก็ผุดขึ้นมาเป็นคดีต่างหาก
ของคุณเว
ที่มีผู้เสียหายไปแจ้งความแล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่นับที่กำลังขยายผลว่าเกี่ยวกับคดีที่นานา ถูกตั้งข้อหาไหม4เคส
ค่ะ
ที่เป็น4รูปแบบแต่ผู้เสียหายมากกว่า17ราย นอกจากนั้นหลังจากถามหากันมา ตัวคุณเวเมื่อวานนี้ไม่มีใครคาดคิด ปรากฏตัวอยู่ในไลฟ์ของการขายของนี่ใช่ไหม
ขายบัตรคอนเสิร์ต Land of Music ค่ะ ที่ทั้งคุณนานาและคุณเวเป็นผู้จัดนะคะ คือตอนแรกเนี่ยจะเห็นคุณนานาก่อนอยู่กับเพื่อนดีเจบอยแล้วก็เพื่อนอีกหนึ่งคน แล้วจู่ๆคุณเวก็เดินเข้ากล้องพร้อมลูกบาสลูกหนึ่งแล้วมันนั่งไลฟ์ขายของคู่กัน
นี่ฮะ อันนี้ก็เหนือความคาดหมายเพราะก่อนหน้านี้ คุณเวเนี่ยบอกกับหนุ่มกรรชัยว่านานาไม่ต้องการให้ไปเยี่ยมอะไร
อยากให้ดูลูก
ต้องการให้ดูแลลูก
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่พูดอะไร จู่ๆเมื่อวานปรากฏในไลฟ์เลย
นอกจากขายของเสร็จก็มีการเป่าเค้กวันเกิดด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยวันเกิดคุณนานา
นี่ นี่ไง
แล้วก็สวมกอดกันคุณเวคุณนานา
Happy birthday. Happy birthday.
ในวันที่ 20 นะคะคุณเรไทเทเนียม
ก็บอกว่าต้องให้โอกาสเขากับการที่จะทำงานขายของหาเงินมาใช้หนี้
หาเงินใช้หนี้นี่แหละ
แต่อีกส่วนหนึ่งก็บอกในตรงกันข้ามเนี่ย ว่ายังมาทำแบบนี้ได้เหรอ อ้าวนี่ก็เป็นประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น